สวัสดีครับ คณะผู้ร่วมบุญโครงการคณะสาสมาธิรุ่นที่หนึ่งวัดเทพเจติยาจารย์ทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาขออนุญาตแนะนำวิธีการใส่รหัสนักศึกษาของตัวท่านเองนะครับ ใส่ชื่อจริงของตัวท่านเอง แล้วก็ใส่รูปภาพหน้าตรงของตัวท่านเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เมื่อท่านอยู่ในหน้ากลุ่มไลน์คณะสาสมาธิรุ่นหนึ่งกลุ่มห้าสิบแล้วนะครับ ให้ท่านสังเกตด้านบนมุมขวามือของโทรศัพท์ท่านนะครับ จะมีขีดสามขีด ให้ท่านกดตรงนี้ครับ ตรงขีดสามขีดนี้ได้เลยนะครับ ท่านกดตรงขีดสามขีด ตรงบริเวณด้านบนมุมขวาโทรศัพท์มือถือของท่านได้เลยนะครับ หน้าจอโทรศัพท์มือถือของท่านนะครับ ก็จะมาปรากฏหน้านี้นะครับ ให้ท่านสังเกตบรรทัดสุดท้ายนะครับ ตรงคำว่าตั้งค่าอื่นๆนะครับ หรือถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะปรากฏคำว่า Other Setting นะครับ ให้ท่านกดตรงคำว่าตั้งค่าอื่นๆ หรือ Other Setting นี้ได้เลยนะครับ เมื่อกดแล้วนะครับ หน้าจอโทรศัพท์มือถือของท่านก็จะมาปรากฏหน้านี้นะครับ ตรงบริเวณหน้านี้ส่วนด้านบนนะครับ ตรงนี้ท่านสามารถกดตรงไหนก็ได้นะครับ ท่านกดหรือแตะได้เลยนะครับ เมื่อท่านกดหรือแตะแล้วนะครับ หน้าจอโทรศัพท์มือถือของท่าน ก็จะมาปรากฏหน้าโปรไฟล์สำหรับ Open Chat หน้าโปรไฟล์สำหรับ Open Chat นี้นะครับ ส่วนมากนะครับ ท่านจะผิดกันก็คือใส่ชื่อเล่นเป็นส่วนใหญ่นะครับ เราจะไม่ใช้ชื่อเล่นนะครับ เราใช้ชื่อจริงนะครับ เพื่อความรู้จักกันในของคณะศาสตร์สมาธินะครับ เราเริ่มด้วยที่ใส่รหัสนักศึกษาก่อนนะครับ ท่านใส่รหัสนักศึกษาของท่าน รหัสนักศึกษาสี่ตัว ท่านพิมพ์ใส่เลย เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วท่านเว้นวรรคนะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อจริงของท่านเอง ไม่ใส่ชื่อเล่นนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านสังเกตบริเวณด้านบนนะครับ จะมีรูปซึ่งตรงนี้เราจะมาอัปโหลดรูปในคลังรูปภาพของท่านนะครับ ท่านกดตรงนี้นะครับ เมื่อท่านกดมาแล้วนะครับ ให้ท่านสังเกตบรรทัดนี้นะครับ จะมีคำว่าเลือกรูป ให้ท่านกดตรงคำว่าเลือกรูปครับ เมื่อกดเข้ามาในเลือกรูปนะครับ ก็จะมาในหน้าคลังรูปภาพของตัวท่านเองนะครับ ท่านต้องเตรียมรูปภาพของท่านไว้นะครับ เราอาจจะใช้รูปนี้นะครับ เราปรับ center หรือศูนย์กลางให้ได้สวยงามนะครับ หลังจากนั้นให้ท่านสังเกตด้านล่างนะครับ มุมขวาด้านล่างจะมีคำว่าเสร็จสิ้นนะครับ ให้ท่านกดคำว่าเสร็จสิ้น ท่านตรวจทานอีกครั้งนะครับว่า รหัสนักศึกษาของท่านและชื่อจริงของท่าน รูปถ่ายของท่านถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นให้ท่านสังเกตด้านบนมุมขวามือของโทรศัพท์ของท่าน จะมีคำว่าเสร็จสิ้น ให้ท่านกดตรงคำว่าเสร็จสิ้นครับ ระบบก็จะบันทึก ข้อมูลของท่าน ซึ่งจะมีทั้งรหัสนักศึกษา ชื่อจริง และรูปถ่ายหน้าตรงของท่าน ก็ถือได้ว่าถึงตรงนี้นะครับ ท่านได้บันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ